พี่น้อง หาลายเสียเงินอีกแล้วครับ หาแนวเสียเงินอีกแล้วมื้อนี้นะครับพี่น้อง โอ้ย เงินแฮงบ่มีอยู่ <laughs> สวัสดีพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ จารย์หลอยเอารถมาเปลี่ยนยางเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ เพราะว่ายางมันโหลนแฮงแล้ว อันตรายนะครับ อันตรายก็เลยว่าเอามาเปลี่ยนยางนะครับ ใส่ยางมือสองเอานะครับ บ่แม่นหยังเด้ เพราะว่ามันยามเดินทางไกลมันอันตรายพี่น้อง เอาล้อหน้ามาใส่ล้อหลัง แล้วก็เอายางใหม่ เอายางใหม่ไปใส่ล้อหน้า อันนี้ยางตัวนี้ยังดีอยู่นะครับพี่น้อง ก็เลยว่าเอาออกมาร้าน มากับพ่อใหญ่โจสองคน พุ้น นั่งอยู่พุ้น ร้านอยู่แถวอำเภอเชียงยืนนี่ล่ะพี่น้อง จังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะนะครับ มาเปลี่ยนยาง เอาล้อหน้ามาใส่ล้อหลัง แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ใส่ล้อหน้านะครับ นี่ยางใหม่พี่น้องนี่ ก็บ่ใหม่ดอก เป็นยางมือสองนะครับ ขอบ 16 นะครับ เนี่ยยางใหม่ เพราะว่าดอกยางมันเบิด อันตรายยามเดินทางไกลนะครับ ก็เอาแบบว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แต่ว่า โอ้ย สะดอกเงินแฮงบ่มีอยู่ หาแนวเสียเงินอีกแล้วมื้อนี้นะครับ เป็นยางมือสอง ใส่ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันหลอน มันหลอนคักแล้ว แต่ละยางเก่ามัน แต่ละยางเก่าที่ถอด นี่ครับพี่น้อง ยางเก่าที่ถอดออกนะครับ มันหลอนคักแล้วนะ เนี่ย อันตรายยามเหยียบน้ำเหยียบหยังมันมื่นนะครับ ยางเส้นนี้ก็เลยถอดออกครับ ใส่อันยางใหม่ใส่คู่หน้า ยางคู่หน้าที่แล่นอยู่ก็เอาไปใส่ทางหลังนะครับ บ่ได้ล้างหัวรถ โอ้ย ช่วงนี้ก็งานการก็บ่ค่อยมีพี่น้องนะครับ ใช้แต่เงิน <laughs> จักสิงวดรถ จักสิอิหยังแหน่หลายแนวนะครับ ทั้งบ้านทั้งซอง ให้ผู้เฒ่าผู้โถเนี่ยนะครับ ให้ลูกให้เต้าพร้อม หลายอันหลายแนว สู้ไปสละร้อยเอ้ย สนอก เอา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องป้องปายเฮามีงานมีการก็เอิ้นให้เด้อพี่น้องเด้อ งานรับจ็อบพิเศษ งานนะครับ มินิคอนเสิร์ต หรือว่างานรับเชิญนะครับ เอิ้นใส่จารย์หลอย พ่อใหญ่โจ อาวสูงนะครับ ไปการไปงาน หรือว่าจะเป็นรูปแบบหมอลำซิ่งก็ได้นะครับ เก๋สุภัตตา พระเอกก๊อฟพิพัฒน์ นางเอกนุ่มนิ่ม พ่อใหญ่โจ พ่อใหญ่หลอย อาวสูงนะครับ หรืออยากได้แบบโบราณนะครับ อีพ่อซุปเปอร์ยาวก็ได้นะครับ พี่น้อง เอานะครับ ฝากพี่ฝากน้องซะละนะครับ ช่วงนี้งานวงและใหญ่เฮาก็บ่ค่อยมีนะครับ ก็เลยทุนทรัพย์ร่อยหรอนะครับ นี่แล้วเงินก็บ่มี ก็แฮงเฮ็ดไปจังซี่ไปหน้าเรื่อย บัดนี้มันก็เลยแฮงไปตื่มกัน แต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยพี่น้องต้องเฮ็ดไว้นะครับ นี่ยางคู่หน้าเอามาใส่ทางหลัง เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ โอ้ คือแล้วบาดนี่ มันจังสิบ่โหลน คือแล้ว
ได้ไป
คือแล้ว คือแล้ว มันจังสิบ่โหลน เปิดจักปีแล้วอยู่นี่ครับ เจ้าของร้านเฮา จักปีแล้วอยู่นี่
โปรโมทร้านให้ลูกนะ
เออ โปรโมทร้าน
ตะกี้อยู่ในเมือง ปีที่ 9 แล้วครับ แต่ว่ามาอยู่นี่ได้ 8 เดือนครับ
อ๋อ หมายถึงว่าเราเปิดร้านยางเนี่ยมา 9 ปีเนาะ
9 ปีแล้วครับ
แต่ว่าอยู่ในเมืองขอนแก่นเฮาเนี่ยประมาณ
8
8 ปี มานี่ประมาณปีหนึ่งซะ
แม่นครับ แม่น
เนาะ
บ่ทันถึง บ่ทันถึง กำลังสิถึง
กำลังจะถึง
อันนี้เส้นที่จะไปเชียงยืน แต่ว่าขาเข้าขอนแก่น
แม่นครับ
จากเชียงยืนมา คันมาจากขอนแก่นต้องกลับรถ
แม่นครับ
เนาะ อันนี้หลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะตรงนี้
จากเด้อวันนี้บ่เป็นหลัก
บ้านหยังของคือบ้าน
บ้านหนองสะพัง
เออ บ้านหนองสะพัง
ครับ
บ้านหนองสะพัง คันมาจากขอนแก่นนี่เลี้ยวซ้าย
ก่อนที่ คันมาจากเชียงยืนนี่ ก่อนสิถึงไฟแดง เสือเฒ่า
แม่นแม่นแม่น
ก่อนถึงไฟแดงบ้านเสือเฒ่า
ก่อนสิฮอดบ้านเสือเฒ่าไฟแดง
แม่น
นะครับ คันเฮามาจากเชียงยืน คันมาจากขอนแก่นนี่เฮาซ้าย ซ้ายมาปุ๊บ มาฮอดนี่ก็กลับรถ กลับรถก็เข้าซ้ายเห็นเลย
ไฟแดงมาอยู่เดินแรก
จ้า นี่ครับ ชื่อร้านเพิ่นครับ อัพการยาง
ยางใหม่ ยางมือสองเกรดเอ
ยางใหม่ ยางมือสองก็มีเกรดเอนะครับ ยางใหม่ ยางมือสองก็ยางใหม่ๆ ยางถอดเนาะ ส่วนมากเนาะ
ยางถอด ส่วนมากมาเปลี่ยนแม็ก
ครับ เดี๋ยวเบิ่งทางนอกก่อน เดี๋ยวเบิ่งทางหน้าร้านก่อนพี่น้องนะครับ เอา ออกมาเบิ่งทางหน้าร้านนะครับ พี่น้อง ขออนุญาตรีวิวให้เพิ่นนำนะครับ มื้อนี้ได้มาเปลี่ยนยางรถนำเพิ่น นี่ครับพี่น้อง ติดปั๊มพีทีนะครับ ติดเต็นท์รถมือสองเนาะอยู่นี่เนาะนะครับ เนี่ยสังเกตหม่องกลับรถพี่น้องเนี่ย เนี่ยมาแต่เชียงยืนครับ เนี่ยมาจากเชียงยืนมาทางนี้ คันมาจากขอนแก่นกลับรถนี่เลยพี่น้องนะครับ เลยไฟแดงเสือเฒ่ามา เข้าขวามากลับรถ คันมาจากเชียงยืนก็คือบ่ทันฮอดไฟแดงบ้านเสือเฒ่านะครับ ร้านยางมันจะอยู่หม่องนี้นะครับ แล้วยูเทิร์นนิดนึงนะครับ ร้านใหญ่นะครับ โออากว้างขวาง หรือว่าสิโทรมาก็ได้เบอร์นี้ล่ะพี่น้องเนี่ย เบอร์โทรเพิ่น ผู้ใดอยากได้ยางมือสองเกรดเอนะครับ สามารถโทรมาหาเพิ่นก่อนได้นะครับ บอกว่าเบิ่งจากช่องจารย์หลอยกับพ่อใหญ่โจมื้อนั่นล่ะ ก็เลยโทรมา เพิ่นสิมีส่วนลดให้พิเศษพุ้นเด้ นี่ครับ ยางมือสองสิกองอยู่พี้นะครับ แม่นเบิดเลย อันนี้สิเป็นยางมือใหม่ ยางมือแรก ยางป้ายแดงนี่ ล้อแม็กก็มีนะครับ ล้อแม็กก็มี ยางก็มี อันนี้ยางใหม่ ตัวนี้จะเป็นโซนมือสองนะครับ นี่มือสองนะครับ ตัวนี้ครับ หลายครับพี่น้อง ผู้ใดกำลังหายางอยู่ทักมาได้นะครับเด้อ ทักมาได้ นะครับ คันว่าได้เบิ่งคลิปพ่อใหญ่หลอยกับพ่อใหญ่โจมื้อนั่นละ เพิ่นสิมีส่วนลดให้
ครับผม มีส่วนลดให้มาเลย
ให้แจ้งว่าโจหลอย
แม่นเบอร์โทรให้เพิ่นเบิ่งแล้วว่างั้น พี่น้องเห็นเบอร์โทรโทรมาหาเลยนี่เจ้าของร้านนะครับ อัพการยาง
อยากได้รถก็มีรถให้
อยากมีรถก็มีรถมือสอง
ว่าแต่มีผู้มาฝากขาย
ต้องมีคนมาฝากขายครับนี่
เออ เข้าท่า เข้าท่า นี่ล่ะพี่น้อง คันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อยากได้ยาง อยากได้ล้อแม็ก นะครับ
แม็กนี่แหละ แม็กใหม่ก็มี มือสองก็มี
ล้อแม็กนี่ มีมือแรก มีมือสองเนาะ
ครับ
ล้อแม็กก็หลาย โทรมาถามก่อนก็ได้ เบอร์โทรอยู่ในคลิปว่าหั่นนั่นล่ะ บอกเพิ่นเลยว่าเบิ่งคลิปจารย์หลอยกับพ่อใหญ่โจนะครับ เดี๋ยวเพิ่นมีส่วนลดให้พิเศษนะครับ สำหรับยาง คือจารย์หลอยใส่ได้ก็บ่แพงเด้ ยางมือสองเกรดเอ เนี่ย ชุดนี่บ่แพง เอาใส่แล้ว เดี๋ยววันเรียบร้อยแล้วสิรอส่ำใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ เนี่ย อู่เพิ่นใหญ่นะครับ ร้านเพิ่นใหญ่นะครับ เบอร์โทรอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้นะครับ นี่ ล้อหลังมาใส่เบิดแล้วตัวนี้ แล้วล้อหน้า โอ้ แม่แรงเราเฮ็ดดีครับ นะครับ แม่แรงอย่างดีเลย แม่แรงรุ่นนี้ดีจังเลย ใส่ลมเอา นี่ครับ แม่แรงคนก็เฮ็ดดีแท้ซะเลย <laughs> พาลูกชายมาเปลี่ยนยางใหม่ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง อดเอาจักหน่อยก็เบิดงวดแล้วลูกเฮา ปีหน้าอีกปีหนึ่งนะครับ ก็เบิดงวดดอกพี่น้อง เหลืออีกปีเดียวซ้ำว่า ปีนี้ก็ว่าแต่เริ่มปีนะครับ ว่าแต่เริ่มต้นปี ปีหน้า ปีหน้าเบิดปี ว่าก็คือปี 70 นะครับ ปี 70 หมดปีก็คือหมดงวด อันนี้ปี 69 ปีนี้ก็สู้กันไป ปีหน้าปี 70 ครบปี 70 นะครับ ก็คือเบิดนะครับ สำหรับงวดนะครับ ว่าง่ายก็คือว่าเหลืออยู่ปีกว่าๆ นะครับ คันแม่นเว้าแบบบ้านเฮาก็คือว่า 2 ปีนั่นแหละ 69 70 นะครับ 29 กับ 70 นะครับ อดเอา อดเอา เดี๋ยวก็เบิด โอ้ ไปใส่มาแต่นั่น เดี๋ยวก็เบิด อดเอา อดเอา เดี๋ยวล้อหน้าเพิ่นกำลังสิมาใส่ให้พี่น้อง พุ่น กำลังเปลี่ยนอยู่ทางพุ่น น้องอะไรเนี่ย มานี่มาลูกมา น้องอะไรทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย น้องอะไรครับลูก น้องอะไรเนี่ย อ๋อ คือเป็นตาฮักแต่เนี่ย <laughs> โอ้ น้องอะไร โอ้ย นั่งแล้ววันนี้ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย โอ้ย ฮู้จักความพร้อม ขอมือก็เป็น คือเก่งแท้ ขอมือหน่อย ขอมือข้างนี้ ข้างนี้ เอา คือฮู้จักความ โอ้ย ข้างนี้ก็ได้อีก โอ้ย เก่งมากเลย โอ้ย เก่งจังเลย เอาขนมมาให้สิ คนเก่งเอาขนมมาให้ มา ขอมือ ฝั่งนี้ โอ้ย คนเก่ง <laughs> ต้องเอาขนมมาให้แล้ว ปาดพุ้นน่ะ อ่ะ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ นะครับ อย่าลืมครับพี่น้อง มีการมีงานเอิ้นใช้ได้ครับพี่น้อง นะครับ หมอร้องหมอลำเป็นแบบมินิ เป็นแบบลำซิ่ง เป็นแบบคอนเสิร์ตนะครับ ก็เอิ้นมาได้นะครับพี่น้อง ทักหาอาจารย์หลอยได้เลยนะครับ งานมินิ งานเวทีน้อยใหญ่ งานอิเล็กโทนอาจารย์แม็กกี้นะครับ มีครบทุกอย่าง ว่าแต่พี่น้องเอิ้นใช้เอิ้นหานะครับ เอา คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ